สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้อยู่กับงานทดสอบระบบลูกค้านะครับ ลูกค้าบางคนก็ย้ายระบบจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งแล้วพอติดตั้งกลับเข้าไปบอกว่าเครื่องมีปัญหา ก็ส่งมาให้เราเช็คแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบางรุ่นนะ single phase เท่านั้นนะครับ ถ้า3เฟสก็ test ให้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า3เฟสเราไม่มีนะ test ได้แต่ single phase อย่างตัวนี้Solis นะครับ ลูกค้าย้ายหน้างานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งพอติดตั้งระบบไปนะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าช่วงโหลดเยอะเนี่ยไม่เป็นอะไรแต่โหลดน้อยๆเนี่ยเครื่องมันย้อนออกมิเตอร์นะครับมิเตอร์มันหมุนย้อน เพราะว่านะจากการคาดเดานะไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้โทรมาพูดคุยกันก่อนไหม ถ้าอาการประมาณนี้ให้เช็คอันดับแรกให้เช็คการต่อ CT ซะก่อนว่าต่อถูกไหมนะครับ CT พวกนี้นะครับ ก็ที่จริงไม่ต้องไปสนใจแล้วแหละว่าลูกศรมันจะหันไปด้านไหน เพราะว่ามันไม่ตายตัวจริงๆ แม้กระทั่งแค่เราสลับสายดำขาวเนี่ยตรงเข้าตรงเนี้ยสลับสายดำขาว มันก็ทำงานกลับด้านแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเจอว่ามีปัญหากับระบบออนกิตถ้ามันหมุนย้อนนะครับ ถ้ามันย้อนเลยนะ ย้อนแบบย้อนต่อเนื่อง ให้ลองสลับด้าน CT ดูนะครับ อย่างกรณีเนี้ยตอนแรกเอา CT หันเข้านะครับ โดยปกติเอาลูกศรหันเข้าบ้านนะ มันควรที่จะถูกต้อง แต่ปรากฏว่ามันย้อน ผมก็เลยกลับด้าน CT เอาลูกศรหันออกนะ ปรากฏว่ามันใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ย้อนอะไรเลย สรุปเคสนี้นะครับ เครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแค่ลูกค้า ต่อระบบผิดนะครับ ก็คือหัน CT กลับด้านแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ทำงานได้ปกตินะ อย่างตอนนี้ นี่ เครื่อง run อยู่ประมาณ500-600 วัตต์นะครับ ก็เทียบเท่ากับโหลดนะนี่โหลดรวมทั้งหมดเนี่ยนะ370 แล้วก็ 180 กว่าวัตต์ รวมๆกันแล้วก็ประมาณ 600-700 วัตต์นะครับ โหลดทั้งหมดที่เป็น home load นะ นี่ผมแยกไว้เป็น home load เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะทำงานตามโหลดนะครับ ถ้าโหลดเพิ่มขึ้น เครื่องก็จะทำงานตามโหลดก็คือเพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นไป ซึ่งแผงชุดที่เอามาทดสอบ ที่จริงมันสามารถดันกำลังวัตต์ช่วยเนี่ยได้ถึง 1,900 วัตต์ถึง 2,000 กว่าวัตต์ แต่ตอนนี้มันทำงานแค่ประมาณ 500 วัตต์ เพราะว่าโหลดเราใช้แค่ 500 วัตต์นั่นเอง ก็คือเป็น step ปกติของระบบออนกิตนั่นเอง สรุปก็คือเครื่องไม่ได้เสียหายอะไรนะ ตัวนี้อาจจะต่อซับซ้อนสักนิดนึงนะครับ บางรุ่นก็ CT คล้องได้เลย แต่บางรุ่นจะต้องต่อผ่านระบบพวก smart meter พวกนี้นี่นะครับ อย่างตัว Solis ตัวนี้ก็ต่อผ่าน smart meter นะครับ ก็ต่อให้ถูกนะ ถ้าต่อแล้วมันย้อนก็แค่สลับตัว CT ลองดูแค่นั้นเอง ถ้าสลับแล้วมันยังมีปัญหาก็อาจจะผิดพลาดที่ส่วนอื่นนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับคนที่จะเอาเครื่องมาให้ test ให้ run ระบบแบบนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ 500 ถึง 1,000 กว่าบาทก็แล้วแต่รุ่นนั้นๆว่ามันต่อยุ่งยากแค่ไหน ส่วนคนที่จะให้ register ผูกแอปพลิเคชันเชื่อมต่อ Wi-Fi อันนั้นผมไม่ได้รับทำให้จริงๆ ยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะการที่เราจะมา register สร้าง Account เชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเงี้ยมันค่อนข้างยุ่งยากเสียเวลายังไงต้องขออภัยอันนี้ไม่ได้ทำให้นะแนะนำปรึกษาทางร้านที่คุณซื้อมา แต่ถ้าสมมุติเป็นเครื่องรุ่นเก่าแบบนี้ แล้วก็เอาไปต่อระบบใช้งานจริงแล้วมันมีปัญหาอยากให้เอามาทดสอบระบบจริงแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็แนะนำการต่อให้แบบนี้อันนี้ก็เอามาได้นะครับย้ำอีกทีก็รับเป็นบางรุ่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมีปัญหารุ่นไหนก็โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อน หรือแก้ปัญหาเบื้องต้นตามที่ผมบอกก่อน ถ้ามันมีปัญหาเรื่องการดันย้อนให้สลับด้าน CT สลับลูกศรจากลูกศรเข้าก็สลับเป็นออกจากลูกศรออกก็สลับเป็นเข้าลองดูนะครับ เพราะว่า มันไม่ตายตัวจริงๆ อย่างตัวนี้เอาลูกศรหันออกถึงใช้ได้ แต่ตัวนี้ตัวตระกูลดียี่ของผมเอาลูกศรหันเข้าถึงใช้ได้เนี่ยเห็นไหมมันไม่ตายตัว เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็แค่สลับสาย CT หรือว่าสลับลูกศรแค่นั้นเองนะครับลืมบอกถ้าสมมุติว่าเราติด CT ไว้สูงไว้ไกลหรือว่ากลับด้านลูกศรยากจริงๆ ถ้ากลับที่ CT ไม่ได้ ให้เรามาสลับสายนะครับ สลับสาย CT เนี่ยแหละดำเป็นขาวขาวเป็นดำสลับกัน มันก็จะคุณสมบัติเดียวกันกับการกลับลูกศร CT นั่นเองลองดูได้ถ้าระบบใครมีปัญหานี้อยู่นะครับ โอเค สนใจติดต่องานซ่อมก็ 0924712943 นะครับ